คือทุกๆคนครับ อันนี้ผมเพิ่งรู้จริงๆนะเนี่ยว่าโหมด rank มันมี <laughs> ระบบเลือกเลน 100% 24 ชั่วโมงแล้วนะครับผม เอ้ย ระบบนี้มันอยู่ในเกม H นี่หว่าเอ้ย เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันเลยนะครับผมตอนนี้วันที่ผมอัดอยู่ก็น่าจะวันอังคารที่ 15 กรกฎาคมตอน 4 โมงครึ่งเลยนะครับผมเนาะก็โอ้โหมันยังมีระบบเลือกเลนอย่างนี้อยู่อ่ะก็หมดปัญหาเรื่องการโซโล่นะครับผมเนาะมันจะเป็นการแย่งเลนอย่างเงี้ยไม่มีแล้วนะครับผมเนาะงั้นเดี๋ยวเราก็ไปเลน Dark Slayer แล้วก็เลนป่าเลยนะผมแต่ส่วนมากก็น่าจะได้เล่นป่าเลยมั้งประมาณนั้นป่ะงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยว่าการ solo rank กับระบบใหม่เลือกเลน 24 ชั่วโมงจะเป็นยังไงนะผมไปดูเลย Let's go โกลเด้นเติมเกมปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า 50 แพ็คคูปองและเติมไวเข้าภายใน 5 นาที มีทั้งเติมในเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บได้เร็วสุดๆเพียงแค่ใช้เลข Open ID ตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายต้องโกลเด้นเติมเกมนะครับผมโอ้โหหอนอีกแล้วบรู ใครกำลังหาดีขอแนะนำแอดมินต้น TP7 มีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบและมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 200,000 คนชื่อเพจใต้คลิปครับผม มาอยู่กับการ solo rank กันแล้วนะครับผมคลิปหรือดาบเกมนี้ก็ได้เป็นตำแหน่งของ jungle นะครับผมโอ้โหตำแหน่งที่ตัวเองคิดว่าถนัดมากที่สุดแล้วนะก็ดีกว่าเราไป offlane แล้วว่าถ้าไป offlane เนี่ยเราซวยกันหมดทั่วหน้านะครับผมปะโอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านก่อนด้วยนะผมจะได้สู่คลิปหรือดาบ channel นะครับผมนี่ไงลี่อะไรวะลี่เออร์สานชื่อริวชิบาชิชูนี่โอ้โหคงจริงเลยอะ <laughs> ป่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็มาเริ่มฟาร์มเลสจบ blue กันก่อนเลยนะครับผมเนาะเพราะว่าตอนนี้คือถ้าเราแบบมาเล่นในแนวจบล่างใช่ปะไอแวนมันจะฟรีนะครับผมเนาะกันไฮยาเตะแพ้เลนแล้วก็รอในช่วงของแบบไฮยาเตะมีของอะคนดูไฮยาเตะมีแค่ดาบสายฟ้ามันก็เก่งแล้วอะ <laughs> เกมนี้คือแบบแท้งไม่น่ารอดแล้วนะครับผมเนาะเพราะว่าเกม RoV นี่เอาสเกลของดาบสายฟ้ามาเล่นแบบโอ้โหเขาเรียกว่าสเกล 100% ของไอ้ HOK ใช่ปะมันเอามาใส่ใน RoV เลยอย่างเงี้ยก็ทำ meta พังสักนิดสักหน่อยนะเพราะว่าสเกลเอ้ยกำลังอธิบายอยู่อย่าเพิ่งรีบร้อนครับเพราะว่า scale damage ของเกม RoV เนี่ยมันไม่เหมือน HOK นะครับผมเนาะอันไหนที่มันเป็น HOK เนี่ยก็ถือว่า ทำลาย meta เลยอะเว้นแต่ฟลอเรนติโนนะครับผมเนาะยังไงตัวมันก็ยังโกงอยู่ดีโกงวันยังค่ำนะครับผมป้าเดี๋ยวเราก็เน้นฟาร์มไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้นี่ไงผมว่าแล้วว่ายังไงไฮยาเตะแม่งก็ต้องแพ้เลนแวนแต่เอ้ยกิวกิวเดอร์นี่กิวกิวเดอร์มันจะ stun ให้โดนสักทีทำได้หรือไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่เหมือนว่าแวนจะห้าวมากๆเราถอยกันก่อนแม่ทีมเราเป็นทีมเน้น poke ด้วยอะก็โอ้โห เฮ้ยกิลเดอร์นี่เล็ง skill เป็นไหมเนี่ยเฮ้ยไอ้กิลเอ้ยใจเย็นอันนี้เป็นการโซโล่ไงคนดูก็ค่อยๆคุยกันหน่อยนะผมสำหรับสายโซโล่เนี่ยสายโซโล่เราก็ได้คุยกันนิดนึง <laughs> เราก็ได้คุยกันนิดนึงนะครับผมกิลเดอร์ผมว่าจะไปโซน map ให้แล้วนะผมจะโดนหรือเปล่า ปาดอกไม่โดนแต่ก็คุณจะเปิดสัญญาณว่าคุณจะเล่นทำไมแล้วพี่ชายใจเย็นนะครับป่ะเราได้ creep มานิดนึงนะผมเดี๋ยวเราตีมังกรกันเลยไหมผมไม่เห็นป่านะป่ามันเป็นอะไรอ่ะป่ามันเป็นเอรอนดอร์นะครับผมอาจจะเล่นยากพอสมควรนะลิกเตอร์มันมาแล้วแต่มันงัดวืดแล้วนะครับผมเอ้ยฝั่งตรงข้ามมันยังตีอยู่อะเล่นไม่ได้นะลิกเตอร์มันโซนนะแล้วกิลเดอร์เราไปทำอะไรอยู่ข้างบนนะอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะผมแต่ก็ประมาณนี้กันเราเสีย object เพราะว่า ผมจะไม่บอกละกันนะครับผมว่ามันเป็นเพราะใครแต่ก็ให้ทุกคนได้ดู map กันเองเนาะตะกี้โรมมิ่งของเราไม่มาโซนนะครับผมลิกเตอร์มันมาโซนไงแล้วผมเล่นยังไงได้ก็ประมาณนั้นแหละก็ ปล่อยไป <laughs> ผมพยายามทำเพื่อทีมแล้วครับคนดู ผมทำเพื่อทีมแล้วแต่ทีมไม่ทำเพื่อผมเองนะครับผมไม่เป็นไรอันนี้เป็นการ solo rank เนาะเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูเลยว่าการ solo rank มันขนาดนั้นเลยเหรอวะคนดูฮะการ solo rank เนี่ยมันยากเหรอผมว่าไม่ยากนะ คนดูเนี่ยที่จริงผมอยากตี object ใช่ป่ะแต่ไอโอ้โหไมเลดี้มันไม่มาโซนเลยอะก็ประมาณนั้นแหละแล้วมันก็โดนฉลามแท้โดนฉลามแท้นะเล่นอย่างนั้นนะใจเย็นเด้อพี่ชายพี่ชาย ไม่เป็นไรนะครับผมใจเย็นไงเราไหว เราจะเทปเดียวให้มันจบๆนะครับผมเดี๋ยวจะอัพให้คืนนี้เลยวันนี้ก็น่าจะลง2คลิปป่ะมันจะมีคลิปหนึ่งที่แบบเจอโกเวล่าทีมฝั่งตรงข้ามอ่ะเกมนี้ก็มาเจอโกเวล่าทีมฝั่งตัวเองแต่คือผมอัดเทปโกเวล่าไปแล้วไงก็นั่นแหละไอตัวนี้ถือว่าไม่มีส่วนรู้ส่วนเกี่ยวนะครับผมไฮยาเตะทำอะไรสักอย่างก็ ไฮยาเตะมันไม่ยอม ulti วะหรือว่ามันใช้ ulti ไปแล้วไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ก็ จังเตอะ ก็ประมาณนั่นแหละกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมพยายามเล่นไปก่อนแล้วกันโอเคไม่เป็นไรนะครับขอบคุณอหย่างขอบคุณอย่างเดี๋ยวเก็บเลือดเลยนี่ทำโทษนะทำโทษ mage ทำโทษ mage ในการเก็บเลือด <laughs> อุ้ย โอ้ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้อย่างเงี้ยหรอตอนนี้ตังเท่าไหร่วะตังผม 2,200 เหรอพยายามอยู่ในป่าเรื่อยๆแล้วกันครับคนดูผมไปอยู่ในเลนแล้วไม่เจริญครับเลนบนก็ไม่เจริญเลนกลางก็ไปเติมเลนบนแล้วก็เลนล่างก็ไม่เจริญครับ <laughs> ประมาณนั้นป่ะเดี๋ยวเราจัดการอะไรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราต้องเอาบูก่อนนะ My friend oh yeah bro my friend oh ชมาชิกระโชโชโช ก็ ไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับผม <laughs> ไม่เกี่ยวกับผม ไปเดี๋ยวเราเคลียร์กลางกันก่อนแล้วกันเจ็ตจะเคลียร์ได้หรือเปล่าอ่ะเลนกลางอ่ะน่าจะเคลียร์ได้โอเคเจ็ตเคลียร์เลนกลางได้นะครับผมแต่ลิกเตอร์นี่มาแสมแลม buff red ของผมเหรอโอ้โหมันงัดละเรียบร้อยมันเข้า3แล้วผมไงอ่ะ ว่าจะไม่ร้อน หมดปัญหาหัวร้อนนะครับผมถ้าคุณลง solo rank แบบนี้ไม่ไหว คุณมาเล่นกับคีบถือดาบใน stream สิ ยังไงก็ไหวอยู่แล้วนี่ผมขออนุญาตโปรโมทกันก่อนเลยละกันนะครับผมสำหรับไอ้Battle Pass คีบถือดาบนะ ก็ใครเป็น supporter ผมก็ได้จองวันละเกมเฮ้ยถือว่าคุ้มนะเว้ยคนดูดีกว่ามาลง rank solo อย่างเงี้ยปวดหัวไปวันๆนะผมเริ่มร้อนละ คือผมเริ่มร้อนละไอ้ลิกเตอร์มันเดินทั่ว map นะไอ้กิลเดอร์มันก็ยังจะอยู่แต่กับแวนเอ้ยมันก็ยังจะอยู่แต่กับไฮยาเตะอยู่เลนบนนะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เฮ้ยก็ ให้ไฮยาเตะมันเล่นได้ละกันเพราะว่ากิลเดอร์มันอยู่แต่กับไฮยาเตะนะครับผมก็สู้ๆก็ไม่ได้กูได้ดีนะป่าแตกแค่ครั้งเดียวแต่ตอนนี้เลนเราแพ้ไป2เลนแล้วนะมันจะมีเลนบนกับเลนล่างที่แพ้ใช่ปะก็ดูกันอีกทีแล้วกันนะก็โอเค <laughs> ก็โอเคไฮยาเตะได้4 kill ก็ไหวอยู่ป่ะตอนนี้สกอร์4มาอยู่ที่ไฮยาเตะทั้งหมดเลยนะครับผมก็น่าจะไหวๆกันอยู่มั้งผมต้อง gank ไฮโน่อะ gank ยังไงมันก็ไม่ตายนะครับตัวเรามีตัว burst damage ตัวเดียวแล้วก็มีอะไรมีกิลเดอร์มีเอ้ยเดี๋ยว minus wing minus เอ้าไหน minus wing อ่ะเรียบร้อยน่าจะเจ๊งแล้วนะนี่ minus wing zone ไง minus wing zone โซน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 ให้กลัวไงคนดูโซนโซนให้กลัว <laughs> แค่นั้นเลย <laughs> ไม่เป็นไรก็ดูใจเย็นใจเย็นใจเย็นประมาณนี้ <laughs> โอ้ยอะไรวะ โอ้คีบถือดาบยังไม่ขึ้นคอนเลยนะเนี่ยอันนี้ไอดีหลักของผมนี่ให้เตะเหมือนว่าจะโลกให้เตะเหมือนว่าจะโลกนะผมว่าจะ ulti ส่วนตะกี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับให้ฝั่งตรงข้ามมันได้กลัวๆกันหน่อยนะคนดูโอเค เคลียร์ให้หมดเลยละกันนะผมตอนนี้ตังผม 4,500 ไอโอ้โหเอรอนดอร์ยังออกดาบสายฟ้าคนดูคือตอนเนี้ยดาบสายฟ้ามัน เข้าขั้น over scale นะครับผมเนาะก็ระวังตัวกันให้ดีๆแล้วกันนะผมสำหรับพวกแท้งหรือว่าพวก fighter ที่ burst damage carry ไม่ตายถ้าเรา burst damage carry ไม่ตายนี่ carry มันใส่เราเต็มสูบเลยนะครับผมเนาะประมาณนั้นปะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆฟาร์ม creep ครับในเขาเรียกว่าเกม solo rank อาจจะเห็นผมฟาร์ม creep บ่อยเยอะหน่อยนะเพราะว่าทีมเราเหมือนว่าจะไม่ค่อยได้เป็นใจอะไรให้ผมสักเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้เพื่อนเราอยู่เลนบนกันทำไมไม่รู้นะผมแทนที่จะมาโซนเลนกลางนะอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน อย่าไปทำอย่างนั้นได้ไหมพี่จ๋าแม่งตายกันหมดแน่โอ้ย โอ้ยพี่ โอ้โซนลึกขนาดนั้นก็ตายกันหมดดิวะ ก็ประมาณนี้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 
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ประมาณนี้ประมาณนี้
ฝากดูแลป้อมด้วย
<laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้เราไม่เป็นไรไงคนดูเราก็ ใจเย็นๆกันหน่อยนะครับเราก็ใจเย็นกันนิดนึง แล้วก็ใจเย็นๆกันนิดนึง ไหวนะคุณดูชิลอยู่แล้วลิกเตอร์มันจะ flick งัดเอ้ยยังไม่ใช่ลิกเตอร์นี่มันเป็นไฮโน่นะครับผมก็โดนนะป้องยิกยิกแต่ยิกยิกไม่โดนเลยถอยกันก่อนไหมผมโดนไฮโน่เล่นเรื่อยๆเลยว่ะเฮ้ยพี่ชายพี่จ๋าไม่ไหวแล้วเอ้ยโอ้โหลิกเตอร์อยู่พุ่มหน้าเลยว่ะมันจะมา flick เล่นผมเปล่าวะแต่ต้องเคลียร์รีบๆไปดีกว่าเคลียร์เสร็จปุ๊บแล้วก็รีบหนีเลยนะครับผมเพื่อนเราไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละสกอร์ 7/10 อ่ะไม่รู้ ไม่รู้ไม่สน <laughs> ไม่รู้กิลเดอร์ช่วยด้วยไม่รู้กิลเดอร์ช่วยด้วยกิลเดอร์ช่วยด้วยป้องสวยครับโอเคค่อยๆเล่นไปเรื่อยแต่ลิกเตอร์มันมังงัดเรื่อยๆเลยว่ะเฮ้ยคนดูลิกเตอร์นี่ใจเย็นๆนะพี่ชายจัดการลิกเตอร์เสร็จปุ๊บเราตี dark ไหมไอเอรอนดอร์น่าจะตี dark อยู่นะผมไม่เห็นมันอยู่ใน minimap โอเคมันตี dark อยู่นะผมเอ้ยเพื่อนเราลา dark ได้ว่ะเอ้ยสวยว่ะไฮยาเตะไม่ใช่ผมสวยว่ะเจนโดถือว่าเต็มที่แล้วนะเจนโดถือว่าคนทำตามเต็มที่แล้วไอเอรอนดอร์ยังไม่เสียพันนิดเลยเหรอมันตีสดขนาดนั้นน่ะเอ้ยแต่แวนนี่ทำอะไรไม่ทราบเหมือนกันแต่อุ้ยเอรอนดอร์เอรอนปาดเอรอนปาดเอรอนดอร์เจ็บๆนะเจ็บๆนะแต่เลือดมันเหลือแค่ครึ่งหลอดอ่ะเดี๋ยวเราตีมังกรแรก object ไหมหรือว่ายังไงผมไม่รู้นะว่าเอรอนดอร์อยู่ไหนด้วย skill 2ผมก็วืด ใจเย็นพี่ดับสู้ๆเว้ยเราเดี๋ยวผมตีมังกรให้ก็ได้โอเคครับทุกคนสู้ๆเลยเดี๋ยวผมตีมังกร solo rank มันอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ผมรู้ละผมรู้ซึ้งเลยว่าการ solo rank มันเป็นยังไงนะครับผมเนาะเราดันทุลังตีบ้านไปมันได้อะไรผมต้องถามถึงกระนี้นะครับผมก็ ช่างมันเถอะครับก็ทีมเราเน้นดันทุรังตีบ้านเงี้ยเหรอไอลิกเตอร์ใจเย็นลิกเตอร์ใจเย็นพี่ชายใหญ่พี่ชายใหญ่ลิกเตอร์โอเคมันถือว่าหลบหนีไปก่อนแล้วกันมันได้ blue ผมไปแล้วนะ เอายังไงดีวะ กิลเดอร์จะทำอะไรจะสร้างปาฏิหาริย์อะไรอุ้ยแต่แวนเหรอวะตุบโบะ บุ้ม <laughs> เรียบร้อยโอ้ไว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 ไอแวนล่วงไปแล้วฝั่งตรงข้ามมันก็สะดุ้งอยู่ป่ะฝั่งตรงข้ามมันก็สะดุ้งอยู่แหละคนดูแต่คือ มันหลุดพ้นได้ยังไงวะคนดู มันหลุดโอ้โหจูผมด้วยกดแข่งแล้วน่าจะคุ้มแล้วป่ะมันโดนหุ่นยนต์แท้น่ะคนดูว่าไปมันโดนหุ่นยนต์แท้น่ะเฮ้ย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 ไฮโน่ใจเย็นน้องชายนายไฮโน่ไม่ตายเอรอนดอร์น่าจะหิวเพราะยัง โอเค <laughs> อุ้ยก็เสียวๆกันหน่อยนะแต่กี้ไฮโน่ไม่ตุยอะถ้าไฮโน่ตุยควิกฟิกผมเด้งนะเอรอนดอร์มันก็จะไม่กล้าเล่นขนาดนี้นะครับผมโอ้ยผมเล่นยังไงเนี่ยพากคลิปไปแล้วก็เล่นไปเหรอรีบๆตัดรีบๆจบแล้วก็รีบๆอัพนะครับผมให้ทุกคนได้ดูว่าการ solo rank แบบเลือกเลนมันเป็นยังไงนะเราเจอโกเวล่า offlane ไงเดี๋ยวโดนหุ่นยนต์เดี๋ยวหุ่นยนต์โดรนนะโดรนฟิวชั่นกันแล้วก็มาร์ค42 Iron Man
命捨てる覚悟な
<laughs> Iron Man ไหวหรือเปล่าฮัลโหลอันนี้ไม่ใช่ Iron Man นี้
仏であろうと鬼であろ う
Iron Heart นะครับผมเนาะเป็นผู้หญิงแต่ผมไม่ดูซีรีส์มันนะ
と止められません。
<laughs> โอเคเราเล่นเคลียร์คลิปไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราก็หนึ่งดึกอ้าว ผมติดเอ้ยผมติดคือว่ะโทษทีเนี่ย มีหุ่นยนต์อ้าวหุ่นยนต์ตุยไปละ เอายังไงต่อดีครับอาจารย์ ผมต้องจัดการไอตาราเรโรตาราร่าเหรอ แต่มันมีดาบฟ้าคนดู ถ้าผม full combo ใส่ไอตาราเรโรตาราร่าโดยที่มันกดดาบฟ้าผมแพ้มันเลยนะ จะใส่มันจริงๆเหรอวะ แต่เรามีไฮยาเตะคอยแบบไอ้นั่นนะเว้ยป้องเจ็บเจ็บเจ็บไฮยาเตะเล่นอะไรวะไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็พยายามเล่นเลย ไฮยาเตะ ไฮยาเตะเกือบแล้วนะตะกี้ผม skill พลาดเองไฮยาเตะก็เลยไฮยาเตะเขาเชื่อใจผมนะครับว่าเออเดี๋ยวเรียวมะมันก็น่าจะเขาเรียกว่า stun โดนอย่างเงี้ยแต่หารู้ไม่ผมไม่โดนนะครับผมตุ่มโบ๊ะ แล้วก็เปิ้ลเลยได้ไฮโน่มาตัวเดียวแต่คือแวนมันจะฟรีนะครับผมไม่น่าไหวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลิกเตอร์ใจเย็นพี่ชายลิกเตอร์ใจเย็นแต่ไอแวนเนี่ยแหละแต่ประเด็นคือแวนตอนนี้มันเหลืออยู่2ตัวถ้าผมจัดการแวนปุ๊บลิกเตอร์ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมว่าผมแปลกๆว่ะเอ้ย skill 2ของผมนี่มันเริ่มมั่วๆนะคนดูว่าไปนะครับผม เบิร์นสวยขาปะเดี๋ยวเราตี dark แล้วก็น่าจะได้จบกันแล้วมั้งนะครับผมมั้งนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่า มังกี้นะผม ก็โอเค เต็มที่ครับสำหรับเกมนี้ <laughs> solo rank solo rank เราต้องตั้งใจเล่นนะผมถ้าเราไม่ตั้งใจเล่นไฮยนะแน่นอน <laughs> เราไม่ตั้งใจเล่นมันจะเท่ากับไฮยนะนะครับผมเนาะตอนนี้ตังค์เรา 9,000 กว่าตะกี้เหมือนผมเห็นอะไรสักตัวอยู่ในพุ่มนี่แหละแต่ไม่ทราบเหมือนกันนะถ้าไม่ใช่ลิกเตอร์ผมก็ไม่กลัวครับประมาณนั้นนะครับผมเนาะเพราะว่าลิกเตอร์เป็นตัวแก้เรียวมากเลยนะเว้ยคนดูไอ้ skill แฟนเราเองค่ะ สมกับเป็นเม็ด ผมยังด่าคุณอยู่เลยนะ <laughs> อุ้ยใจเย็นใจเย็นคิวด่าก็เอ้ยมันก็อะไรขนาดนั้นเล่าเรา โซนมังกรไหมผมว่า พวกมันจะออกันอยู่ที่มังกรแล้วก็แอลขวาจะมีฉลามอยู่ตัวหนึ่งถ้า ไฮโน่ครึ่งหลอดอะเราต้องเล่นแล้วปะ ไฮโน่มันครึ่งหลอดเลยนะเว้ยน้อง ไฮโน่มันครึ่งหลอดเลยนะเว้ยฝั่งตรงข้ามน่าจะตีมังกรกันอยู่นะแล้วทีมเราไม่โซนมังกรกันเหรอกิลเดอร์โซนมังกรหน่อยครับกิลเดอร์โว้ย ไอกิลเดอร์ ไอกิลเดอร์เอ้ย กิลเดอร์เอ้ยเนาะคนบ้านเฮาไฮโศกไฮลาบไฮมังไฮมีเด้อโอ้ยกิลเดอร์ <laughs> ไฮอยู่ดีมีแห้งเด้อ เอออยู่ดีมีแห้ง เอออยู่ดีมีแห้งเด้อกิลเดอร์เด้อคนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกันถ้ามัน stun โดนมันโดนผมแจ๊ะหมูแน่นะผมหนึ่งดึบสองดึบป้อง โอเคแวนล่วงไปแล้วเล่นไงต่อไฮโน่เหมือนว่าจะเล่นอะไรแปลกๆแต่โอ้โหมีลิกเตอร์ว่ะผมเล่นไงดีวะ <laughs> ผมไม่ตุยก็บุญแล้วครับผม quick flick เด้ง quick flick เด้งถ้าฉลามมาผมจิ้มให้ได้นะตอนเนี้ยเพื่อนเราต้องเน้นฟรีเอานะครับผมป่ะโอเคเล่นยังไงต่อเอรันดอร์เอรันป่ะโอ้โหเกือบตายนะมันโดน creep ตีตายป่ะเออไม่มีนะผมแต่ผมก็เน้นตีบ้านไปก่อนตอนนี้มีเกิดแล้วนะครับผมก็อาจจะ เล่นอะไรได้นิดอะ ป้อมเด้งมาจากไหนวะแต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่เพื่อนเราก็ไหวๆกันป่ะเอรอนดอร์มานี่โดนนะเอรอนดอร์พุ่งมานี่ป้องยิกหายไปเลยเด้อเราถอยกันก่อนดีกว่าไม่น่าทำอะไรกันได้แล้วนะครับผม ผมต้องโฟกัสเกมใช่ไหม <laughs> โอเคโอเคโกเวล่าคุณตายนะผมบอกเลย คุณเล่นอย่างไรคุณตายแน่คุณเล่นอย่างนั้นคุณตายแน่โกเวล่าถอยมาก่อนโอ้โหมันกล้าเล่นขนาดนั้นเลยวะถ้าฉลามมันกล้าเล่นตายไปแล้วเว้ย
An ally has been defeated.
ทำไปทำอะไร
โอเค ทุกคนครับรู้ไหมตอนนี้ timing อะไร God Slayer ผมจะไม่มีส่วนรู้เห็นทั้งหมดกับการพ่ายแพ้ในเกมนี้นะครับพวกคุณทำตัวกันเองนะ ไม่เกี่ยวกับผมด้วยซ้ำ ไฟนี้แม่งไม่เกี่ยวกับผมด้วยซ้ำ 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 Minus Wing ผมตายแต่ใครได้ dark ไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่ป้องยิกยิกยิกโอเคหนึ่งดึบสองดึบ รอดอยู่โอเคเรายังรอดอยู่ได้มา3ตัวแต่ผมว่าผมเสียเคียวอ่ะเราเอายังไงดีไฮโน่น่าจะมาหิวผมหรือเปล่าไม่รู้แต่เอ้ย ผมว่าผมต้อง ทำอะไรสักอย่าง นานิงาสึนานิงาสึโอเค ออกมิสเตอร์บีทแล้วกันคนดูน่าจะไหวอยู่คนดูน่าจะไหวออกมิสเตอร์บีทออกมิสเตอร์บีทปังเอ้ยเดี๋ยวให้ไฮโน่ใจเย็นน้อง <laughs> ไฮโน่ใจเฮ้ยผมถอยก็ได้พี่ใจเย็นๆนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวเราเอาไงดีวะถ้าไฮโน่มันปาหอกมั่วนี่ไงผมก็ตายนะเอ้ยโอเคมันยังมีคลิปให้เราอยู่ยังมีคลิปให้เราอยู่โอเคเรารีเลือดเรื่อยๆครับเรารีเลือดเรื่อยๆโอเคเราตีดูดเลือดคนดูเราตีดูดเลือดเราตีดูดเลือดเราตีดูดเลือด โอเคเราตีดูดเลือดแต่ตอนนี้เราโดนลาด dark นะครับผมแต่เพื่อนเราไม่รู้เล่นอะไรกันเราว่าเราถอยกันก่อนไม่น่าไหวนะคนดูโอเคประมาณนั้นละกันเย่เฮ้ยเพื่อนของเรานี่ ใจเย็นนะ ชิวๆอยู่ละ ก็ประมาณนั้นแหละ ผมต้องหนีละผมจะโดนปิดซอยเอานะไม่ไหวฮะ
人々を苦しませる必要などない。
เพื่อนของฉัน เพื่อน
苦無
ร่วมทีมของฉันนี่มัน
一人で十分。
สุโก้ยเจแปน โอ้ยเรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ โอเคเรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้ โอ้มันฟิกเล่นเอ้ยมันเล่นเลยว่ะโอ้ยแวนใจเย็นโอ้ไม่น่าไหวว่ะโอ้น่าจะสูญสิ้นแล้วป่ะคนดู ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมหรือเปล่าคนดูไอแวนนี่ห้าวนะไอแวนนี่ห้าวนะทั้งไอแวนทั้งไอตาลาเล่ตาลาล่าเนี่ยเฮ้ยใจเย็นตาลาเล่ตาลาล่าเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเอรอนดอร์คุณก็เหมือนกันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเอรอนดอร์เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยมันมีเกิดมันมีเกิดมันมีเกิดนะปังไอ้จิ๊กโอเคโอ้ได้อยู่ไฮยาเตะแม่งโคตรคิวเลยแต่ก็โอ้โชเช่โชเช่เช่เอาช่างชิงชงเช่เช่ ได้อยู่ครับเราสู้ได้อยู่นะแล้วไฮยาเตะมันก็จะบอกว่าเครดิตของฉันเองเชื่อผมเด็
ことができ
ประมาณนั้นประมาณนั้น ประมาณนั้นนะครับก็โอเคผมเต็มที่นะในทุกๆเกมก็หวังว่า จะไหวนะ ประมาณนั้นนะครับผมป้าเดี๋ยวเราซื้อเกิดต่อแล้วก็ซื้อเคียวต่อเลยนะครับผมเราจบได้หรือเปล่าหรือยังไงพี่จ๋า พี่จ๋าไม่น่าได้นะเราทำอย่างอื่นดีกว่ามั้ง ไอเตะเรามีหลายๆอย่างที่ต้องทำครับแต่ตอนนี้สติผมหลุดไปละผมไม่รู้เดินเกมไปทางทิศทางไหนเนี่ย <laughs> เราต้องรอ Dark Slayer เหรออันนี้คือกำไรคนดูนะหลังจากที่ผมอัดคลิปเสร็จผมก็ต้องตัดคลิปต่อเลยนะตอนนี้มันกำลังจะ5 โมงด้วยอ่ะแล้วผมมี stream ตอน1 ทุ่มใช่ปะ วันนี้ไม่ต้องทำไอ้เขาเรียกว่าวันนี้ไม่ต้องพักผ่อนแล้วมั้งโอ้โหตาผมนี่ ต้องการแว่นออฟตัสนะครับผมเนาะถ้าออฟตัสได้มาฟังคำปราบคำเขาเรียกว่าคำพูดของผมนะผมต้องการแว่นออฟตัสมากตอนนี้แสงสีฟ้ามันทำลายดวงตาของผมนะครับผมไม่ไหวแล้วอัพคลิปทุกวันเลยไม่ไหวเด้อแต่ตอนเนี้ยเราต้องเอายังไงวะเลนล่างอยู่โคตรเยอะเลยเราไม่โซน dark กันหรอ เอาจริงดิ คือตอนเนี้ยไอ้ฉลามมันไม่ใช่ไอ้ลิกเตอร์มันน่าจะล่อ ไอ้พวกเราให้มาเลนล่างกันนะผมว่านะนั่นไงบนไอ้กลาง3แล้วก็ล่างอีก2ลิกเตอร์เสีย ulti ผมว่าคุ้มแล้วนะลิกเตอร์เสีย ulti เราแค่เคลียร์เลนไปก็จบแล้วครับแต่เหมือนว่าเพื่อนเราที่เป็นกิลเดอร์จะเล่นอะไรแปลกๆนะเดี๋ยวเราไปตี dark กันเลยไหมสู่เจ้าน่าจะเป็น fight สุดท้ายของค่ำคืนนี้กันแล้วนะครับผมเนาะสำหรับ God Slayer ตอนนี้ไฮยาเตะของเราแบบโหดมากแล้วเราก็มีโกเวล่าที่แบบเป็นเฮ้ย minus wing โอเคได้ลิกเตอร์มา1ตัวคุ้มคุ้มคุ้มตอนนี้ fight ตรงข้ามมันเหลือ4แล้วไอ้ลิกเตอร์มันโลกอยู่นะ <laughs> ไอ้ลิกเตอร์มันโลกอยู่นะโอเคแต่ไม่ใช่ลิกเตอร์เดี๋ยวกิลเดอร์นะผมมันโลกอยู่แต่ตอนนี้ผมไม่มีพันนิดเว้ยเราจะเอายังไงต่อไอ้น้องป้าโอเคเราออกเกนเด็ดเกมเพื่อขู่ไว้ก่อนโอ้เอลดอร์มันซอยผมโอ้เอลดอร์ซอยผมโอ้ผมว่าผมเจ็บมากเลยว่ะกิลเดอร์เราไม่ไหวนะไฮยาเตะเหมือนว่าจะห้าวมากเลยอะใจเย็นนะไอ้ตาลาเลโลตาลาล่าเหมือนว่ามันจะรอปิดพวกเราด้วยซ้ำนั่นนะคนดูเราจะตี dark ไหมหรือว่ายังไงตี God ก็ได้นะครับตี God ก็ได้นะครับพี่ชาย คนกับคนวะอยากจบใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้นะครับ ไม่ได้ละเพื่อนเราว่าตี God ก็ได้นะครับ เพื่อนตี God ก็ได้นะครับ เพื่อนครับตี God ก็ได้นะครับ มาตี God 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 โอ้ยเดี๋ยว God เฮาโอ้โหอยู่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวตายเด้อไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไปเร็วๆรีบๆตีคิดดูดาบผมพูดมาเยอะนะใจเย็นนะครับโอเคได้ God Slayer มาแล้วหวังว่าพวกเราคงจะชนะได้ ใช่ไหม นะครับอันนี้คือต้องถามว่าเดโช <laughs> ได้อยู่นี่นะครับผมเนาะ <laughs> คนดูดูกันจุใจ 20 นาทีเลยอ่ะ โอ้โหระเบิดระเบ้อเลยคลิปถือดาบช่วงนี้ไปไปโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเต็มที่เต็มที่ใจเย็นใจเย็นนะคลิปดาบโอเคล่างคนหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวผมจัดการให้ครับผมตอนเนี้ยคือแบบผมสลับ item ได้รัวๆเลยนะครับผมก็ประมาณนั้นละกันเดี๋ยวผมเคลียร์ล่างให้ละกันนะครับผมโมวิจิสโตฮิอาคิบุคุโรโอเคเดี๋ยวเรามาออกกับเพื่อนเล่นดีกว่าเหมือนว่าเพื่อนเราจะเล่นกลางนะเพราะว่าเลนล่างมันฟรีแล้วนะครับผมนี่คือพื้นที่ของข้าพวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้โอเคโคตรเจ็บมันต้องไปรีนะครับผมรีข้าวสารเลยอ่ะก็อุ้ยแวนเหมือนว่าจะแหลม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 มากแต่เหมือนมันจะ skill 2 cancel ulti ของผมนะถือว่ามันรอดตัวไปนะถือว่ามันถือว่ามันรอดตัวถือว่ามันรอดตัวเราจะเล่นกันยังไงต่อสู่เจ้าเราไม่เล่นกันเลยเหรอคือเอาจริงเดี๋ยว คือเราจะไม่เล่นกันจริงๆเหรอ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
เราจะไม่เล่นกันจริงๆเหรอตาราเรโรตาเรราตาราเรโรตาเรราเฮ้ยดำดิ่งสู่ท้องทะเลดำดิ่งสู่ท้องทะเลติดเคียวตาย <laughs> ได้อยู่ครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นฝั่งตรงข้ามป้อมกำลังจะแตกใช่ไหมเดี๋ยวผมเน้นเคลียร์ creep ไปเรื่อยๆดีกว่าไอ้ไฮโน่เนี่ยมันได้ปาหอกเรื่อยๆเลยนะโอ้ยเนาะอุ๊ยโดน stun นะโป้งแจ๊โอเคผมน่าจะมีเกิดอยู่นะครับผมแต่เราก็เน้นจบบ้านกันก่อนเลยไหมสู่เจ้าไม่น่าไหวเด้อเอ้ยเดี๋ยวผมทำอะไรวะสับของหรือสับสนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวคิวดาบเป็นไรนะคิวดาบ <laughs> ไม่มัน20นาทีคุณดูอันนี้ผมมีข้ออ้างนะ20นาทีมันทำให้ผมสมาธิสั้นโลกอันนี้เรียกโลกโลก <laughs> โอ้ยเดี๋ยวซิริมาจากไหนเนี่ยนะประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับการกด solo rank ที่มันสามารถเลือกเลนได้24ชั่วโมงแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวติดเหลืองชีวิตดาบเดี๋ยวติดเหลืองอ่ะประมาณนี้ละกันเราได้2ดาวโอ้โห2ดาวเลยเหรอวะอีก1ดาวก็ขึ้น rank Con แล้วใช่ป่ะเดี๋ยวก็น่าจะเป็น episode ในการขึ้น rank Con นะผมว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวกดกับทีมงานดีกว่ากดโซโล่ไม่น่าเจริญนะครับผมป่ะประมาณนี้ละกันสำหรับการที่เรามาเล่นโหมด solo rank นะครับผมก็ให้ทุกคนได้ดูแล้วว่าโหมดโซโล่มันเป็นยังไงนะครับผมป่ะงั้นคลิปนี้ก็อนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะผมคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ฝากกดติดตามคลิปหรือดาบกันด้วยนะครับผมป่ะงั้นคลิปนี้ก็ไม่ละสวัสดีครับ bye ไม่ไหวแล้ว solo rank โอ้ยเบต้ามาจากไหนวะ